สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแหม่มนะคะจะมาสอนในนักเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในหน่วยการเรียนหน่วยนี้นะคะ เรื่องของบุคคลสำคัญค่ะ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ ระบุบุคคลที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยของบุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณหม่ำให้ดูสไลด์การสอน และคลิปการสอน ในเรื่องของประวัติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในชั่วโมงนี้หรือในหน่วยนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องประวัติของพระองค์ท่าน ประวัติของท่านท้าวสุรนารีนะคะ ท่านคือใครมาดูกันเลย บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่นนะคะ บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น บุคคลสำคัญที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาตินะคะสำหรับนักเรียนแล้วก็จะมีประวัติของท่านหลาย ๆ ท่านให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ แต่ในวันนี้เรามาทราบประวัติของท้าวสุรนารี อันนี้เป็นรูปของอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานี่เองค่ะ วีรกรรมของท้าวสุรนารีนะคะ เมื่อครั้งที่พระเจ้าอนุวงศ์ผู้ปกครองเมืองเวียงจันทน์ทำการต่อต้านไทย โดยยกกองทัพมาตีหัวเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2369 ขณะนั้นเองเจ้าเมืองและพระยาปลัดเดินทางมาปฏิบัติราชการที่กรุงเทพ กองทัพจากเวียงจันทน์จึงกวาดต้อนผู้คนชาวเมืองนครราชสีมา ส่วนหนึ่งเพื่อนำกลับไปเมืองเวียงจันทน์ ในจำนวนผู้ที่โดนกวาดต้อนไปมีคุณหญิงโมรวมอยู่ด้วย คุณหญิงโมและชาวเมืองนครราชสีมาที่ถูกกวาดต้อนมารวมกัน ต่อสู้กับกองทัพเจ้าอนุวงศ์จนรอดพ้นจากการเป็นเชลยนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราชมสไลด์การสอนเกี่ยวกับประวัติของท้าวสุรนารีไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนแบบพัฒนาทักษะนะคะ ลองมาดูกันนะ ว่า แบบฝึกหัดทบทวนหน่วยการเรียนที่ผ่านมาเนี่ย มีว่าอย่างไรบ้าง ข้อที่ 1 วีรกรรมที่สำคัญของท้าวสุรนารีคือข้อใด วีรกรรมที่สำคัญของท้าวสุรนารีนะคะ ข้อที่ 1 รักษาผู้ป่วยจากการสู้รบ 2. นำทัพไปรบกับข้าศึกจากเวียงจันทร์ 3. ต่อสู้กับข้าศึกที่เข้ามายึดเมืองนครราชสีมา ข้อไหนคือวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารีนะคะ คำตอบคือ ข้อที่ 3 นะคะ คือต่อสู้กับข้าศึกที่เข้ามายึดเมืองนครราชสีมา เพราะเจ้าอนุวงศ์ได้ยกทัพเข้ามายึดเมืองนครราชสีมา และจับ ชาวเมืองไปเป็นตัวประกันนะคะ 2. ท้าวสุรนารีเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านใด 1. ความมีเมตตา 2. ความกล้าหาญ 3. ความกตัญญูกตเวที คำตอบคือ ท้าวสุรนารีเป็นแบบอย่างของหญิงกล้าที่ต่อสู้กับเจ้าอนุวงศ์และกองทัพโดยไม่เกรงกลัวค่ะ คือความกล้าหาญนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 เมื่อศึกษาประวัติของบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติแล้ว ควรปฏิบัติอย่างไร นักเรียนจะนำข้อไหนไปปฏิบัตินะคะ 1. เล่าให้พ่อแม่ฟัง 2. นำแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติ และ 3. ส่งเรื่องราวไปยังรายการโทรทัศน์ เมื่อนักเรียนศึกษาประวัติของบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติแล้วนะคะ นักเรียนควรนำหลักข้อใดมาปฏิบัตินะคะ คำตอบคือ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะนำแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติ เพราะการนำไปปฏิบัติก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมค่ะ ข้อที่ 4 การกระทำใดก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ข้อไหนนะคะว่าทำแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม 1. ทำการบ้านด้วยตัวเอง 2. ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส 3. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 2 นะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส เพราะเป็นการปฏิบัติเพื่อผู้อื่นส่งผลให้สังคมเกิดความสงบสุขนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปการสอนหรือสไลด์ตัวนี้แล้วคุณแหม่มก็จะลงแบบฝึกหัดให้ในท้ายนะคะ นักเรียนคนไหนที่สะดวกในการทำแบบฝึกหัดลงสมุด นักเรียนสามารถคัดลายมือลงสมุดพร้อมคำตอบที่ถูกต้องได้ ส่วนนักเรียนคนไหนที่สะดวกก็สามารถปริ้นใบงานออกมาทำพร้อมมีระบายสี เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกระบายสีตามตัวเลขที่คุณแหม่มกำหนดให้ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ชมคลิปหรือสไลด์ไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปชมคลิปจาก YouTube ของครูแหม่มได้ที่ครูแหม่มขึ้นไว้ให้นี้นะคะ นักเรียนมีเวลาว่างช่วงไหนนักเรียนสามารถเข้าไปชมหน่วยที่นักเรียนได้เรียนผ่านมา หรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำผ่านมาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ และที่สำคัญเว้นระยะห่างนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ